ผู้น้องนี่ล่ะถือข้างล่าง
เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่จุดธูปเพิ่นจุดแล้วนี่ผู้ใหญ่นั่นเห็น16 16เพิ่นถ่ายรูปไว้พร้อม
โอ้ถ่ายรูปไว้ติ
จ้าอยู่ศาลนั่น
หนูส่งให้อยู่อ้ายเพิ่นเบิ่ง
พญานาค บัดนี้เพิ่นอัน
สองรูปแรกที่ถ่าย
นี่นะครับ ธูปที่จุดเห็นเป็น6 6 1
16 มันมีสองรูปเนี่ย
1 6 1 6นะ
รูปแรกที่ถ่ายอันตอนแรกเพิ่นขึ้นแบบนี้ ขึ้นเป็น61เลย เว้ากันกับน้องอยู่ว่าเป็น6
นี่นะครับ มองเห็นเป็น61นะครับ61 ชัดๆนะครับผม
ย้อนพากันเฝ้าเรียนเนาะเอ้ยเพิ่นได้คักได้แนว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
เนี่ยนะ
สัมภาษณ์แม่ก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ แอดก็อยู่หน้าศาลปู่ดำนะครับ หลังหวยออกนะครับ วันนี้ก็มีผู้โชคดีถูก
น้อง
รางวัลนะครับ ก็
เพิ่นส่งมา
กลับมาที่วัดนะครับ เดี๋ยวแอดจะถาม ว่ามีโชค ถูกรางวัลตัวไหนนะครับ
จะไปถามตัวว่าถือเจอเท่าใดว่าแต่เพิ่น
เพิ่นอันผู้น้องนี่ล่ะถือข้างล่าง
เอา เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่จุดธูปเพิ่นจุดแล้วนี่ผู้ใหญ่นั่นเห็น16เห็น16เพิ่นถ่ายรูปไว้พร้อม
โอ้ถ่ายรูปไว้ติเอารูปให้เบิ่งนะเอารูป
จ้าอยู่ศาลนั่น
หนูส่ง
เพิ่นเบิ่งนะ
พญานาค
ให้อยู่อ้ายเพิ่นเบิ่ง
บัดนี้เพิ่นอันผู้น้องมันมัก60เพิ่นว่ามัก61นำ
เออ
เอา
เอื้อย
เห็น61
บ่สู้
ชื่อคักแล้วแหม 60
เดี๋ยว 60
ผู้ใหญ่นี่เห็น 16
ได้คักกะติโอ้ได้คักติ
6116ขึ้น 61
เพิ่นบอกคักเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
เห็นเป็นตนเป็นโตคักนี่
ปู่เฮาบอกคักบอกแน่นั่นล่ะมื้อสุดท้ายจำ
เจ้าของหั้นปึก
แล้วถ่ายรูปไว้
ไว้เด้อบัด
เอง
จำไว้เด้อบัดนี้เด้อมื้อสุดท้ายมาซุมื้อมีคนเคยได้ดิ
จ้าจ้าสาธุปู่
จังงวด จังงวดอัน
ไอ้ที่ เพิ่นจุดเมื่อวานนี่
7997 ขึ้นแดงคือ 79
ลูกเพิ่นปึกเอง
อ๋อเนี่ย
อันนี้รูปที่สองรูปแรก
จ้า
นี่นะครับ
นะคะ
ธูปที่จุดเห็นเป็น6
61
6 1
16มันมีสองรูปนะ
1 6 1 6นะ
ไอ้ รูปแรก
เออ
ที่ถ่ายอันตอนแรกเพิ่นขึ้นแบบนี้
อ้ายเพิ่นบ่เลิก
ขึ้นเป็น 61เลย เว้ากันกับน้องอยู่ว่าเป็น6
นี่นะครับ มองเห็นเป็น61นะครับ61 ชัดๆนะครับผม
ก็ย้อนพากันเฝ้าเรียนเนาะเอ้ยเพิ่นได้คักได้แนวพากันเรียนไปบอกบ่ลาฮอดอาจารย์มื้อนั้นลาอาจารย์บ่ก็
61 ชัดๆเลยโอ้โห
ได้หลายอยู่จ้า
ลา เออลาอยู่เนาะบัดนี้เนาะลาอยู่จังมันเพิ่นนั่นคัก
จ้าจ้า
ผู้นี้ได้รางวัลยังกับผู้นี้
ไอ้อั่น
ได้ 46
ได้46 ค่ะ
ได้ 46
จ้ะ ได้ลอตเตอรี่3ใบค่ะ
เออลอตเตอรี่ครับ
46 นี่ได้มาแต่
กับ
หมู่นี้เพิ่นบ่ได้นั่นดอกน้อยหลายเพิ่นก็มาคนมี
ไส
จ้า
สัจจะว่าซั่นคนมีสัจจะพวกนี้ว่าซั่นเพิ่นสิถือก
มา ถูก ถูกส่ำใดก็มาจ้ะ
ว่าถ้าถือหน่อยก็มา
อยู่ตลอด แม่นถือกน้อยถือกหลายมาหมด
46อันนี้ได้ จังไดครับ
หนูบ่ได้มาดูคือหมู่เลยหนูอยู่ไกล
มาจุดธูปเอาหรือ
46
กว่าหมู่
ว่า
อัน
จั่งใด
46อันเลขฝันจ้ะเลขเจ้าของฝัน
นั่น
เลขฝัน
นั่น
ที
คัก่บ่
หนูเว้าให้ปู่ฟังเมื่อวานที่ว่าหนูฝันว่าหนูได้ขับรถคันนั้นได้ขี่รถคันนั้น
เออแบบเด็กน้อยไอ้น้อยๆตัวนี้ที่อยู่อุดรที่ฝันได้4664ว่าปู่ดำไปบอกให้สังหรณ์ใจบอกแม่ให้
อัน 643 346 ก็เลยซื้อวน ก็เลยซื้อวน
เออนั่นล่ะ
ก็มาขอปู่นำนั่นน่ะ
คำคุณบ่บัดนี้คำคุณนี่เนาะเอาไปเขียนเอาเนาะเอ้ยถูกเลขดูๆนี่
จ้ะ ก็มาขอปู่นำนี่ล่ะซื้อตัวใดก็ขอให้ถูก
เออนั่นล่ะ <laughs> แม่นแม่น
ก็ มาขอเพิ่นขอปู่
เออ เออ
บ่ให้เป็นตนเป็นตัวก็บ่ว่าแต่ว่าลูกหลานซื้อตัวใดก็ให้ถูกเด้อปู่เอ้
ก็ให้ถือกติ
โอ
ย
ซื้อตัวใดก็ให้ถือกครับ
ให้โชคให้หมาน
ก็มา
ลูกหลานก็สิมาคือเก่า
ขอพรจากเพิ่นเนาะขอพรจากปู่ดำ
จ้าอันนี้ก็มาขอจากเพิ่นละเมื่อวานนี่
ครับ มาเมื่อวานนี่
มาเมื่อวานนี่
มาวันที่หนึ่ง มาวันที่หนึ่ง
จ้า มาดูอยู่
บัดนี้
มาเมื่อวาน
ดอก
บัดนี้อธิษฐานว่าจังไดฮะพี่น้องขอโอกาสเว้าให้พี่น้องเขาฟังแหน่ฮะผู้อยากอธิษฐานคือเจ้าต้องเว้าว่าจังไดตั้งจิตจังได
มาขอพรปู่ดำ
ผู้นี่
ขอมานี่ต้องตั้งจิตจังได
ผู้เพิ่ นขอ
เออตั้งจิตจังได
ผู้นี้ก็ขอได้เป็นตนเป็นตัว
เออให้ตั้งจิตจังได
ก็ขอ ที่เจ้าของอยากได้นี่ล่ะค่ะ <laughs> ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานี่ล่ะจ้ะ
เออให้มีสัจจะให้มีสัจจะถูกแล้วให้มี
ให้ คือถูกแล้วก็มาจ้ะ
เออ
ถูกส่ำใดก็มาลูกหลานก็มาคือเก่า
เออ นั่นล่ะให้มาคือเก่าให้นั่นคือเก่าโอ้ผู้นี้ก็นั่นติผู้นี้คือขอได้ติโอ้เบิ่งหน้าผู้นี้กันน่ะโอ
นี่ผู้นี้
หนู้เป็นคนนั่น
ยเจ้าคือจะผู้
เพิ่นนั่น
หนูเป็นคนจุดธูปอันพูน
ดีแต่ โอ้ผู้นี้ติผู้จุดธูป
ผู้น้องจุดธูป
หนูเป็นคนจุด
โอ้ผู้น้องจุดธูปติ
ผู้พี่สาวแล้วไปเบิ่ง
จ้ะ
โอ้ผู้นี้เออผู้นี้ผู้พี่สาว
เพิ่นเลยกลับไปเบิ่ง
จ้านี่ผู้พี่สาว
หนูบ่เคยถูกเลขเที่ยหนูก็เลยว่าไปวัดใดก็บ่เคยถูก
โอ้ประตู เออ
คันสิให้เห็นชัดๆกันน่ะ
มา
เออ
เพิ่นหนูก็เลยบอกว่าจั่งซี้สามเทื่อถ้าขึ้นให้ขึ้นให้เห็นขึ้นมาเป็นเลขชัด
ขึ้นมาเลย
ๆหนูไอ้แม่เลาขึ้นไปถวายซองหนูบ่ขึ้นไปนำหมู่ไงหนูก็เลยไปย่างผ่านศาลไปบัดนี้ธูปเพิ่นก็เลย
เพิ่นก็เลยมาเบิ่ง
เพิ่นบอกตัวเดียว 16
โค้งลงมาเป็นเลข
เป็นเลขขึ้นเลยจงใจขึ้นให้เห็นเลย
หนูก็เลยแล่นขึ้นไปเอิ้น
อยู่ศาลอยู่ศาลนาคขาวนาคดำเฮาบ่
จ้า จ้าอยู่ศาล
แม่นจ้ะ
โอ้อยู่ศาลนั่นอยู่
น่ะ
ปกติมันก็สิหล่นลงเนาะแต่
ศาล นาคขาวนาคดำ
แม่นบัดนี้อั่น
อันนี้โค้งโค้ง
เออ
หนู
โค้ง
โค้ง
ย่างอ้อมมา
ก็เป็นโค้งนี่เป็นปู
ย่างอ้อมมาเพิ่นเลยโค้งลง
เป็นโค้งแล้วก็เป็น เลขหกแล้วก็เป็น
ต่อหน้าหนูเลยโค้งลง
โค้งลงตัวหน้าติ
แม่นหนูก็เลยเอ้า
แ
ฮะ
ซุมนั้นไปไสหนูเลย
ล้วผ่าน
ธูปอื่นบ่
ว่าจั่งซี้
ไป
เป็นเดะปู่
ไอ้นั่น
เป็น
คนหัวลุก
ซุมนี้ขึ้นไปถวายซองหนูก็เลยบ่ได้ขึ้นไปนำหมู่
อันเพิ่นอยู่ล่าง
หนูเลยแล่นขึ้นไปเอิ้นแม่
พวกอันแม่ขึ้นไปสบายซ้องมันนี่เพิ่นผ่านไปนั่น
ลงมาเบิ่ง
เออ
ผ่านหน้าศาล
อืม
วันนี้สังเกตว่าก็คือจังอยากให้เฮาเห็น
อี
เพิ่นก็เลยเบิ่งแม่ผู้ใดจุดธูปอันนี้น้องจุดแม่ก็ได้วาจั่งซี้
อืม อืม
มาเบิ่งเด้อนี่เลข1661นี่
อืม
ผู้นี้เลยวาจั่งซี้
อืม
บัดผู้นี้เพิ่นว่า60
ลูกก็ปึกหลาย
นี่ผู้นี้โอ
ปึกหลาย
เสย
้ย
ถ้าซื้อ
ผู้
เออ
หนู
ก็ทันเด้
นี้นั่นล่ะแม่
ก็ไปซื้อ
หมู่บ้านนี่
เออโอ
001
เออ้
ยตาย
เจ้าของเห็น1661ไปซื้อ 01
เออ เออ 01
ก็เสยเดะบัดนี้
ก็บอก
เออโชค
น้องอยู่ว่าอันนี้มันเป็นเลขหกเดะนี่
อืม อืม
อันนี้มันเป็นเลขหกเขาว่ามันเป็นเลขหกเลยว่าจั่งซี้
เพิ่นก็ให้คักอยู่ปู่ก็ได้เพิ่นอยากให้แต่ลูกหลานนั่นปึกหลาย
อืมอืมอืม
เลข 60บ่ซื้อไว้แล้วซื้อคักแล้วบัดนี้ก็เลย
อืม
บ่ซื้ออีก
เออ โค้งให้เห็นเป็น61เนาะ
เพิ่นโค้งหนูเคยไป ไหว้อยู่วัดดอยคำ
เพิ่นก็ให้ถือคือเก่าล่ะว่า
หนูถือไว้สามดอก
บ่เคย เออ
แต่หนูบ่เคยถือเลขเที่ย
บ่เคยถึงเลขเดียว แล้วก็บ่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ขึ้นมาเห็นแบบนี้
บ่เคยถือ หนูว่าอย่ามาให้เป็นปริศนาเพราะว่าหนูตีเลขบ่เป็นหนูบ่เคยถือเลขถ้าสิให้ให้ออกมาให้เห็นเป็นโต ออกมาเป็นโตเลยหนูว่าจั่งซี้
งวดหน้าได้อีกเด้อ
หนูบ่อยู่แล้วงวดหน้า
เพิ่นไปขาย
หนูสิกลับไอ้วัน
ลอตเตอรี่อยู่เชียงใหม่
ขายของอยู่
ศุกร์แล้ว
ขายของอยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่จ้ะ
มาเฮ็ดธุระเรื่องรถ
อืมมีเหตุผลเรื่องรถ
เพราะว่าบอกว่าถ้ามามีโอกาสสิพามา
จ้ะ ก็เลยว่าเออแม่สิพาไปวัดหาปู่
เออ
บ่เคยเห็นจักเที่ยบ่เคยไปจักเที่ยเลยว่าจั่งซี้เลยพามาเมื่อวานนี่
ก็เลยพามาวันเนาะ
จ้ะมาเมื่อวานนี่ก็เลยมาอั่นผู้นี้จุด คือสังเกตว่าเพิ่นจังให้ย่างกลับคืนไปเบิ่ง
เพิ่นอยากให้เลา
ขึ้นไปถวายซองเลาก็บ่ไปนำหมู่เมื่อวานนี่
เอ้า
เลาอยู่ล่าง เลาเลยย่างผ่านหน้าศาลเพิ่นไปบัดนี้บัดเหลียวเห็นว่าก็เลยมาเอิ้นแม่
อืม
แม่แม่ผู้ใดจุดธูปอันนี้น้องจุด
อืม อืม
เป็นเลข1661นี่นี่
อืม เป็นเลข1661เลย
เออเพิ่นว่าเลยเพิ่น
บ่ตีใส่ตัวอื่น
งามงาม
เห็นเลย
ตีใส่ตัวเดียวเลย
เลยปู่ เพิ่นออกมางาม
ที่เพิ่นเว้าไว้เองเลยว่า61 616
จ้ะ
เพิ่นก็ออกเป็น
ปา
1661
6116เลยในธูป
1661 เลย
ในธูปน่ะ
แม่น
เป็นโค้งลงเห็นแล้วก็
เพิ่นบ่หัก
อุ้ย
เป็น
คันแม่นเอะใจจักหน่อยก็สิ
หัว
ถ้ามันมีคนมาอีกนำก้น
ทั้งบนทั้งล่าง
ก็สิเห็นเด้เนาะแต่ว่าบัดหมู่อยู่นี่บัด
บ่รูปอีกรูปหนึ่ง นี่ตั้งเลยเบิ่ง
เพิ่นก็บ่ขู่แหมจ้ะเพิ่นบ่อันนี้ลงมาว่าเป็นแบบนี้เลย
หิ ป๊าด16 กับตัวนี้จังซั่น
มันเห็น แม่น
หิ
แม่นเพิ่นก็อยู่จั่งซี้หนูยืนอยู่เพิ่นก็อยู่แบบนี้
อืม หิ
ก็เลยอันนั้น
โอ้ยเพิ่นเขียนเลขให้นั่นเลข 6งามปานนั้นนั่นเลข6
จ้า แม่น
แม่น
คักๆแน่ๆเลยเลข6เลยนั่น
แล้วผู้นี้เพิ่นเพิ่นบ่อั่นช่ำชองการซื้อเลข
ผู้นั้นบ่เล่น
โอ้
ถ้ามัน
เลข
บ่เคย
บ่เล่นเลข
ผู้เซียน
ถือเลขจักเที่ย
บ่เสียบ่คันมันผู้เซียนเลขเขาได้บ่น้อย
แม่นผู้แม่น
ผู้ซื้อเลข
แต่ผู้มัก
ธูปบ่เคยขอด
ประเสย
แต่ผู้มักเด้
เป็นสิเด้อสิบอกเด้อ
ค่ะ
มันบ่แม่นบังเอิญมันปาฏิหาริย์แบบ
แต่อันหมู่นั้นก็ยังบ่เป็นอันหมู่นั้นบ่
บ่เคยเห็น
หนูว่าสิย่างขึ้น
เป็น
แม่น
ถูกผู้
ไปนำ
ธูปแบบ
อื่นจุดบ่
ศาลา
นี้บ่เคยเห็น
เป็นแหม
ล่ะ
บ่เป็น
หนูว่าสิขึ้นไป
บัดนี้ จุดธูปมาหลายแล้วเห็นเคยเห็นเป็นสิบ่
บ่ พี่นี่หนูว่าหนูกำลังสิย่างขึ้นไปว่าเพิ่นว่าไปถวายซองเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้
อ๋อ
หนูบ่ไปแล้วบัดนี้หนูก็เลยไปหยังบุหนูก็เลยสิย่างไปทางนั้น
มีซองมาในรถ
เออ
เอ้าหนูก็เลยเหลียวหน้าขึ้นไปหม้องอันธูปเอ้าเพิ่นคือเป็นแบบนี้
อืม
ก็เลยแล่นมาหาหลานก็เลยว่าเอา เขาไปไสหนูก็เลยว่าจั่งซี้ไปเอิ้นอีแม่ลงมาเบิ่งกันน่ะธูปคือเป็นแบบนี้หนูก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
จักคราวหนึ่งอันหนึ่ง
จิตใจเราเที่ยงเนาะ
จ้า
ขึ้น
เราคนเที่ยงตรงคนมีคุณธรรมมักได้เด้อ
นั่น ก็เลยอั่นแต่ว่าขึ้นงามคักอีหลี
ขึ้นงามคักอีหลี
งามบัดนี้ขับรถไปนำทางหนูยังว่าเอาเลขสิบ่ออก1661ซะติหั้นหนูก็เลยว่าจั่งซี้
แต่เราบ่เป็นคนซื้อเลข
บัดพากันไปจอดปั๊มอยู่เดะแต่ว่ามันบ่มีหนูมันบ่แม่นสายเลข
เราบ่เป็นคนมักซื้อเลข
หนูบ่เคยถูกเลขบ่ซื้อ
โอ้บ่เคยซื้อเลย
แล้วก็บ่
นำเขาจักเที่ย
ซื้อแล้วก็บ่เล่นบ่นี่
เกิดบางคนมาบ่ถูกเที่ยปู่เอ้ยแต่ว่าได้
ขายลอตเตอรี่ได้อย่างเดียว
เออแต่ว่าเราขายลอตเตอรี่ไปหยิบให้เขาเขาก็ได้รางวัลที่ห้าที่หยังพุ่นนี้
เนี่ย
จ้า
อืม
หนูเคยงวด
แล้ว หยิบให้เพิ่นนั่น
ก่อนนั้นหยิบได้รางวัลที่ห้าให้เขาเจ้า 40,000
แต่จะว่าหยิบให้มันก็น่าสิเป็นรางวัลที่ใดหยิบให้เพิ่นเพิ่นก็ได้
หยิบให้ เจ้าของมันบ่ได้จักเที่ย
เจ้าของมันบ่ได้
เกิดมาเคยได้ยินแต่ยกหมอง <laughs> ปู่ดำโดนใจเนาะ
นี่ล่ะหนูมานี่หมู่บ้านหนูก็เลยว่าเดี๋ยวหนูไปไสหนูก็บ่เคยถูกเลขจักเที่ยไปไสหนูก็บ่ได้จักเที่ยให้หนูเห็นคักๆกันน่ะ
ธูปแม่ล่ะเกิดมาอาจารย์ก็บ่เคยเห็นในธูปเห็นเป็นเลขหกให้เห็นไหมเห็นไหม
ลูกก็ปึกบัดนี้เสย <laughs> ไป
ก็เอิ้นเขาเอิ้นน้องเอิ้นเทิงน้องเอิ้นเทิงแม่ล่ะมา
ทองน้ำก้นกัน 1661
60 เนี่ยคักตัว
เบิ่งเพราะว่าเจ้าของอั่นบ่เก่งเลขนะ
มักหลาย
60 จังได๋เลข6ตัวนั้นน่ะ1ก็ธูปนั่นน่ะการธูป
แม่นหนึ่งเป็นถ้าตรงมันเป็นหนึ่ง
6061 นั่น6160นั่น เพิ่นก็ให้คักปานนั้นตัวถ้ามันเซียนเลขเขาได้เป็นแสน
แม่น เพราะว่าผู้นี้เพิ่นก็ว่า 1661
แม่นจ้ะ อีหลีหั้นล่ะ
เป็น 1661ดินี่
ธูปแบบนี้
แต่ว่าเขาเจ้าก็ลังไปเบิ่งนำหนูอยู่เดะแต่ว่าบ่มีผู้ใดเห็นที่เขาเจ้า
บ่มีคนเห็น
ไอ้ตอนหนูถ่ายรูป
เบิ่งแล้วบ่เห็น
บ่เห็น
เขาเจ้าได้ว่าได้ตัวใดอั่นซุ
เขาเจ้าบ่เห็น
มันลนแล้วเนาะ
มพ่อใหญ่อิหยังเจาะบาดาลรึอิหยังนำ
อันแบบว่า
ลดลงแล้ว
ปู่แหม
มันสิ
อยู่พินบาดาล
ลนลงแล้ว
บ่หล่นเรา
บ่มีผู้เห็น
เพิ่น
ก็เห็นเป็น 1661คือเก่า
มื้อนั้นคนก็มาหลายอยู่เนาะหมู่บ้าน
อืม
แต่ว่าผู้ไปเบิ่งนำเลาว่าบ่เห็นหยัง
หนู เอิ้น น้องเอิ้นแม่ไปเบิ่งหนูถ่ายรูปได้ตัวใดเขาเจ้า
แต่ผู้เราก็เห็นของเราคือเก่า
แต่บ่มีผู้ใดเห็นจักคน
เอ๊ะ
เราก็เห็นเป็น1661
งวดหน้ามาอีกเด้อเพิ่นสิให้
เอางวดหนูบ่อยู่
อืม <laughs> บ่อยู่ละติ
สิขอไว้มื้อนี้ล่ะ
แล้ว แต่ว่า
ขอมื้อนี้เลยละติ
วันศุกร์หนูสิมาอยู่หนูสิเดินทางตอนแลง
วันศุกร์ยังสิพามาอีก เอาสิไปลง
อืม
วันที่
ไปพุ่นยาม
โอ้มื้อ
19
มื้อแลง
นี้วันหยัง
วันนี้วัน
มื้อนี้วันอังคาร
วันอังคาร
อังคารค่ะ พุธพฤหัสศุกร์สามมื้อ
แต่อังคารพุธพฤหัสศุกร์ อีก3มื้อมาใหม่บัดนี้
จ้าวันศุกร์จั่งสิพาเลามาอีก
อีก มา 3มื้อจังมาเอา
สิถือจักเที่ยบ่ล่ะปู่มาปึกแท้บ่ได้จักเที่ย
เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้
ว่าแล้วว่าถ้าถือหลายๆ
แต่ให้ก็บ่ได้อยู่
สิเป็นเจ้าภาพผู้เดียวเลยอันรอรูป
แต่ให้ตัวงามๆมันก็บ่ได้อยู่
ฮะ
อันเพิ่นนี่
แต่ให้คักๆปานนั้นก็บ่ซื้ออยู่สิได้ถือนำเพิ่นอยู่ติหนู
เอาบัดที่นี่ก็เอาขอเอาตัว
หาลางเที่ยนำไปเข้าฝันมื้อนั้นเด้
เนาะถ้าเพิ่นไปเข้าฝันอยากให้
หนูออกไป
นี่เด้นี่เด้
ซื้อ
งู
นี่
อืม
อันนั้น
นี่ซุ้มแมงวันเราอยู่นี่หมู่เจ้าต้องพาเรามา เห็นบ่ซุ้มแมงวันเราข่อยฮู้เลยนะคนบ่ได้เว้ากัน เห็นสัมผัสได้เห็นบ่
สิ ก็อยากถือก็บ่ถือจักเที่ยล่ะแต่ว่าก็ โอ๊ยแบบใดบุนี่
คนนำโชคตัวนี้ ต่อไปต้อง
ที่วัง6 ล้านนี่ก็สิมาเฮ็ด สิขอเป็นเจ้าภาพผู้เดียวหมู่เพิ่นบ่มาเฮ็ดมาหยังนำก็บ่ได้ว่า
บ่ได้เกี่ยว
อยากเฮ็ดให้เพิ่น
บ่ได้เกี่ยวคนอื่น
บ่ค่ะ เออตั้งใจว่าอยากทำบุญคัก แต่ว่ามันบ่ถูกหลายมันนั่นเฮ็ดบ่ได้
แม่น
มันต้องใช้ทุนหลายเติบอยู่
โอ้ทุนหลายทุนเป็นแสนพุ่นแหละ
จ้า
นั่นล่ะมันก็เลย
ยังว่าปู่เอ้ยทานลูกทานหลานนะลูกหลานสิไปเฮ็ดไปสร้าง
ก็ เพิ่นให้สังเกตเบิ่งเพิ่นให้แต่คนมีสัจจะอีหลีเนาะจังหมอนี่ว่าแม่นถูกน้อยถูกหลายก็มาหาปู่ติได้
สิจั่งใดก็
แม่น
เสียเราทุกงวดเด้แม่นบ่หลวงปู่สิเห็นตัวทุกงวด
มา
จ้า
แม่นจ้ะ
เห็นทุกงวดเลยแม่นตัวได้น้อยได้หลายหรือว่าถูกมาจังได๋แม่นสิมา
คือถ้าว่าถูกปั๊บ ก็สิมาปั๊บโลดบ่ได้ว่ารอมื้อนั้นมื้อนี้
ถ้าสิเว้าตรงๆบ่แม่นมัน
บ่ได้ว่ารอก่อนเด้อปู่มื้อนั้นมื้อนี้เนาะ
บ่
แม่นบ่ได้ว่า
คือว่าแต่ถูก ตื่นขึ้นมามาโลด
ถ้าเอาตรงๆมันสิเกือบ20 งวดแล้วมั้ง
แม่น เพราะว่า
ได้หน่อยก็
หยังก่อน
เรามาเว้นอยู่2 งวดเว้น 88กับ11กับ
แต่ถูกมานี่
ถึงมานี่ประมาณ1งวดแล้ว
51
17บ่สิเท่าใดประมาณ
10กว่างวดแล้ว
เกิน 10แล้วปู่
แม่น หลวงปู่เห็นหน้าตัวทุกงวด
แม่นจ้ะ
หลวงปู่เข้าใจอยู่
เรามาเว้น2 งวดเท่านั้นล่ะ
โตเป็นคนที่ว่า คันว่าสิ
มาคือเก่า
มาโตมาเลยคันว่าสิเฮ็ดหยังโต
มา
จ้ามา
เฮ็ดเลยคือกันกับหลวงปู่
จ้ะ
เฮ็ดโลดล่ะอันไหนมันดีอันไหนมันบ่เดือดร้อนคนอื่นเฮาเฮ็ดแล้วสำบายใจเฮ็ดแล้วแต่
ส่ำใดก็เอามา
มาแต่อั่น
ว่าคันอันไหนมันเดือดร้อนคนอื่นเฮาจะไปเฮ็ด
จ้ะ
นี่หลวงปู่ว่าเพิ่นสิให้โชค งูตัวตลอด
จ้า
หลวงปู่บอกเลยมีความรู้สึกเลยเพราะว่าโยมเข้ามานี่ย่างเข้ามานี่ เว้าเรื่องอิหยังขึ้นนี่หลวงปู่ขนหัวลุก ขึ้นเลยอยู่นี่หลวงปู่รู้เลยว่า
ว่าแต่ถูก
ตัวนี้ตัวเคยบอกกับหลวงปู่บ่ว่าซ้ำเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนั่นบ่
จ้ะ
แม่นดีชั่วก็บ่ถิ่มปู่ดำนั่นล่ะแม่นดีแม่นชั่วก็บ่เคยถิ่มปู่ดำตัวเห็นหลวงปู่ที่แรกก็ถือสตาเด้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เห็นปู่ดำเห็นวัดปู่ดำที่แรกเนาะ
จ้ะ
แม่นอยู่ใกล้ๆครับ
มาอั่น
ก็ได้นำหาอีหลีหั้นล่ะ
แม่น
นำหานำ
จ้ะ
ที่แรกเพิ่นแฮ่งได้นั่นไปเท่าเพิ่นถูกเนาะ
มา
จ้ะ
<laughs> ได้เอานาคน้อยให้ไปนั่นน่ะ
จ้ะ
นั่นล่ะ
กันห้อยคอตลอด
เดี๋ยว มาบุวันศุกร์เดี๋ยวสิมีแนวให้อยู่ เดี๋ยวสิเอานาคให้ไปอยู่สิหาแนวดีๆให้ไปอยู่ให้ทุกคนแหละล่ะ
จ้า
มีสัจจะสัจจะก็คือความได้ความดีเฮามีสัจจะเฮาเฮ็ดหยัง เฮารักษาสัจจะ เพิ่นก็ให้เท่านั้นล่ะคันเฮาถือเข้ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ถ้าถือเราเฉยเมื่อยก็จังว่าเนาะ
จ้า
ก็เอา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปจโดปนลโสยะถามณิโชติลโส ยะถามสปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค
แล้วก็ได้มาถวายผลไม้องค์ปู่ขาวนะครับ กราบขอพร ต่อองค์ปู่ขาวนะครับ ขอโชคขอลาภ ขอชัยนะครับ กลับไปจะได้มีโชคครับผม
เอาจังไดอีกที่นี่ การเฮาอ่ะ
นี่นะครับที่จุดธูปตรงนี้นะครับ ตรงหน้าศาลปู่ พญานาคนะครับ แล้วก็ย่า นาคขาวนาคดำตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นธูปม้วนเป็นเลข
อันนี้เป็น
ธูปเป็น 61 นะครับ
นาคขาวนาคดำบ่
ดีดีดี
ระหว่างบ้านหนูขับรถกลับบ้านหนูเห็นก่อนหนูสิออกมา
สับ
คนนี้แหละครับ
ก็เห็นงู
สับเอิ้นยายป๋ามาหาหลวงปู่นี่เด้อสับ
ที่มองเห็นเป็น 61 นะครับ
เอิ้นยายป๋ามาหาหลวงปู่นี่ เพิ่นเคยให้หลายงวดมาดิวิธีการที่ปู่เพิ่นเขียนให้ได้เลยว่าต่อไปเพิ่นเฮ็ดให้ได้เลยเพิ่นเป็นโจมเพิ่นอยู่หั่น
ผ้าใสให้ได้โชคได้ชัย
ไปขอเพิ่นนี่เพิ่นเขียนให้
ลาภเราก็สิมาสร้าง ศาลสร้างรูปหล่อรูปหยังให้อยู่แบบมาตรฐานเลยบัดนี้ ว่าถ้าถือหลายๆอย่างถือหน่อยมันบ่ได้เฮ็ด
พอสร้างอยู่เนาะ
มันบ่พอสร้าง
พอสร้าง
จ้ะ
ได้กินเลี้ยใส่พุ่นละ
แม่น
ขึ้นนู่นบ่
ยกขึ้น
ฮะอธิษฐานเบาติ อธิษฐานหนักเบาติเมื่อกี้อธิษฐาน ไอ้หรือว่า อธิขันโชคดีให้ยกขึ้น บัดที่นี่ขันโชคดีให้นักหนักเบิ้งว่าเบิ้ง ให้นักหนักเบิ้ง
ยกขึ้น
ฮะ เออขันโชคดีให้ยกบ่ขึ้นว่าซั่น อธิษฐานว่าลูกหลานขอเสียงว่าสิแม่นอีหลีติขันแม่นอีหลีให้นักหนักก็นะปู่ว่าซั่น
ของว่าตรงนี้น้อง
เออขันแม่นอีหลีให้นักหนักเบิ่งกันนะปู่ให้จมบ่ขึ้นว่าซั่นพุ่นน่ะว่าซั่นเอา ขันแม่นอีหลีว่าซั่นปู่ลูกหลานยังสิเสียเด้ว่าซั่นเอา ให้นักหนักกันนะปู่เอาให้นักหนักกันนะ
ก็ขึ้นอยู่แต่มัน
ฮะ ฮะ ให้ลูกให้หลานได้โชค
อันนี้ก็ขอโชคจาก หัว เขี้ยวหนุมานนะครับ ปุรสีปู่ก้อน เงินก้อนคำ มาดูว่าจะได้ตัวไหนครับ
เอาไปพากันได้เบิ่ง
เดี๋ยวจะพาส่องดูครับผม
พลิกเบิ้งให้เพิ่นไทยกล้องเอาเบิ้งเอา
มาเห็นสองเกต
สีให้เบิ้งนะตรงไหน
หลวงปู่จามสองเทียได้มัน งูมา
ประมาณนี้
งูขาวห้อย
เห็นเป็น27 เด้
น้อยมีแม่ป่า
27แม่นวะสี่สี่สี่ ดูนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็น27นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องดูครับ เอาใครเห็นเป็นตัวไหนบ้าง
27กับบ้านเลขที่นะ
แต่ว่าเห็นแล้วไปนี่เห็นแต่เกตตัวเดียวกูดูเกตงามคือยัง
27บ้านเลขที่หนู27บ้านเลขที่หนู
อ้าวอ้าวอ้าวงานเขาเลย
มาน้อย
27 27 527
ตัวเดียว เลขเกตงามอยู่
527พนาวานี่นี่นี่ นี่นี่527
เพิ่นพักผ่อนเพิ่น
สี่ให้เบิ่งเนี่ย
แม่ว่านี่นะ
หวานนี่เพิ่นให้คักแล้วมือหวานให้เพิ่นพักให้เพิ่น
หวานชัด
เอาม้วนถึงตัวก็ว่าให้ครั้งแล้ว
เพิ่นให้คักแล้ว
ให้คักแล้วจนหนูบ่กล้ามาขอเขาเลยวันนี้มันย่าน
ยังไงเลย
หนูขี่รถกลับบ้านไว้ไว้งูก็ตัดหน้าหนูมื้อนี้
นี่นะครับ
ไม้กับ
เห็นเป็น
ลอยลอยลอยมางู
527หรือ525นะครับ หรือจะมี1
งูดำมันบ่
1525
นี่ขนาดไหน
ตัวส้มดำ
1525 1527
ดีเด้คันผู้ใดเห็นงูดำมีโชคเด้
หนูขับ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
แล้วแลนตัดหน้ารถนั่งนี่เรียกว่างูไปเนาะ
เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ โอ้ย
มือวันศุกร์